ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับการรีวิว Honda HR-V 2025 SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความทันสมัย ความสามารถในการขับขี่และความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการออกเดินทางในวันหยุด HR-V ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นในตลาด SUV ขนาดกระทัดรัด Exterior Honda HR-V 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและสปอร์ต เส้นสายด้านหน้าที่เฉียบคมและกระจังหน้าที่ดูดุดัน รวมถึงไฟหน้าแบบแสงเลดที่มีรูปทรงเรียวยาวให้ความรู้สึกสปอร์ต ตัวรถมีกลิ่นอายความทันสมัยที่ชัดเจนด้วยการออกแบบไฟท้ายที่ใหม่และดูมีสไตล์ HR-V รุ่นนี้จะทำให้คุณโดดเด่นบนท้องถนน Performance ภายใต้ฝากระโปรง HR-V 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลัง 158 แรงม้ามอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและการประหยัดน้ำมันที่ดี โดยสามารถเลือกระบบขับเคลื่อนล้อหน้า FWD หรือขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ได้ตามต้องการส่งผลให้ HR-V เหมาะกับการขับขี่ในเมือง หรือการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ ระบบส่งกำลังแบบ CVT ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและสะดวกสบาย โดยมีอัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง 28 mpg ในเมืองและ 34 mpg บนทางหลวง Interior ภายในห้องโดยสาร HR-V 2025 มอบความสะดวกสบายและการออกแบบที่เรียบง่าย แผงควบคุมกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วหรือเลือกเป็น 9 นิ้วได้พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่รองรับความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อที่ง่ายดาย เบาะนั่งมีความสบายและสามารถเลือกเป็นเบาะหนังสำหรับความหรูหราได้ ส่วนที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่ legroom กว้างขวางสำหรับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดและระบบ Magic Seat ที่ให้คุณพับเบาะหลังลงเพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของ Safety Feature ในด้านความปลอดภัย HR-V 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่น Honda Sensing ที่มีระบบช่วยขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบเบรกฉุกเฉินเพื่อลดการชน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดบอดและเตือนการชนจากด้านหลัง รวมถึงกล้องมองหลังเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ Pricing Honda HR-V 2025 มีหลายรุ่นให้เลือกโดยราคาของรุ่นเริ่มต้นประมาณ 24,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐานรุ่นสปอร์ตจะเริ่มที่ประมาณ 26,000 ดอลลาร์สหรัฐและรุ่น EXL อยู่ที่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์ราคาอาจสูงขึ้นตามตัวเลือกและฟีเจอร์ต่างๆ เช่น AWD เบาะหนังและระบบเสียงพรีเมียม แต่สำหรับสิ่งที่คุณจะได้รับ HR-V ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในตลาด SUV ขนาดกระทัดรัด Auro และนี่คือ Honda HR-V 2025 ที่มีความหลากหลายสไตล์ทันสมัยและมีความปลอดภัยสูงพร้อมตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารและการรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับขอบคุณที่รับชม